สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่ทอดนะคะ ซอสสามสหายค่ะ อันนี้ปีกไก่ค่ะ ปีกกลางไก่ เราเอามีดกรีดตรงนี้นะคะ เพื่อเวลามักมันสิได้เข้าได้เข้าเนื้อค่ะ จิ้มลงไปนิดนึงค่ะ นี่จ้ะ เครื่องปรุงก็จะมีแป้ง แป้งทอดกรอบค่ะ พริกไทยนะคะ น้ำเย็นค่ะ น้ำปลาค่ะ ปรุงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ ส่วนน้ำตาลเราสิบ่ใส่นะคะ เพราะว่าเรากินกับซอสนะคะ น้ำปลา พริกไทยกับประมาณ ปลายช้อนชาหรือว่าตามชอบได้เลยค่ะ แป้งทอดกรอบ แป้งทอดกรอบนี่เราสิบ่ใส่หลายนะคะ ใส่แค่พอเคลือบไก่ค่ะ ใส่หลายมันสิเป็นไก่ซุปแป้งทอดเนาะค่ะ เพิ่มความกรอบด้วยน้ำเย็นจ้า จักสองช้อน สามช้อนนะคะ นวดให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้เฮ็ดกินง่ายค่ะ เครื่องปรุงบ่หลายแต่แต่แซ่บกรอบดีค่ะ
ใช่ว่ามันจะกินไหม
ครับ แม่ทำไก่ทอดให้กินนะลูกวันนี้
แล้ว
น้องก้าวชอบไหมครับ
ก็เดี๋ยวก็จะไปเที่ยว
นวดให้เข้ากันดีๆ แล้วก็พักไว้จักสิบนาทีนะคะ แล้วไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันเริ่มเดือดใส่ไก่ของเราลงไปเลยค่ะ จะทอดไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าสีเหลืองสุกดีนะคะ ขั้นตอนนี้เรายังบกกลับไก่นะคะรอสักพักหนึ่งค่ะ ให้แป้งอีหยังมันเซ็ตตัวดีมันติดไก่เราแล้วค่อยกลับเนาะค่ะ กลับด้านได้แล้วจ้า โอ้โห สุกเหลืองดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ เร่งไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันค่ะ ได้ที่แล้วตักขึ้นเลยค่ะ โหเหลืองกรอบมากๆเลย โอ้เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน นี่ค่ะเหลืองกรอบเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทอดที่เหลือจนเสร็จนะคะ อันที่สองก็เสร็จแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปทำซอสกันเลยค่ะคราวนี้ เร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ มันจะได้บ่อมน้ำมันและก็กรอบนานค่ะ อื้อหือ เหลืองกรอบมากๆจ้า ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ซอสสามสหายของเรานะคะ ตามด้วยซอสพริกค่ะ อุ้ย น้ำจิ้มไก่ค่ะ โอเคเลยค่ะ
หมู
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะไก่เรามักใส่น้ำปลาแล้ว แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ ต่อไปก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันค่ะ ซอสเริ่มเดือดละลายเข้ากันดีแล้ว เราก็จะเอาไก่ของเราลงมาคลุกเลยค่ะ
เอาทิ้งลงให้มัน ไม่ให้มัน
ได้แล้วค่ะ นำไก่ที่เราทอดไว้ลงมาคลุกเลยจ้า
ไปไป เมนูเด็ดกำลังจะมา
เสร็จแล้วค่ะ
อร่อยไหม
จัดเสิร์ฟได้เลยจ้า แค่นี้กันแล้วละค่ะไก่ทอดซอสสามสหายของเรา ซุ่มสามซอสน่ากินเลยค่ะ โรยต้นหอมลงไปค่ะ ลองเห็ดกินได้ค่ะเพื่อนๆเมนูนี้ทำไม่ยากจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ